นั่งสมาธิเหมือนเราลับมีดนะ มีดคมๆแล้วไปตัดต้นไม้อะไรเงี้ย ตัดพอมีดทื่อเราก็ต้องมาลับใหม่ หรือเราใช้โทรศัพท์ ใช้ไปแบตมันอ่อนแล้วเราก็ต้องไปชาร์จใหม่ งั้นเวลาทำกรรมฐานนะเจริญปัญญารวดไปไม่ได้ ต้องทำสมาธิ ให้จิตใจมีเรี่ยวมีแรง มีความสุขมีความสงบ ให้จิตใจมันได้ลิ้มรสชาติของความสงบไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ถ้าจิตใจไม่เคยสงบไม่เคยสัมผัสความสุขของการปฏิบัติธรรมนะมันจะขี้เกียจ เวลาปฏิบัตินะมันรู้สึกทุกข์ยากเหลือเกิน กดข่มบังคับตัวเองอย่างรุนแรง นะเพราะจิตมันไม่สงบอะ แต่ถ้าคนไหนเคยลิ้มรสชาติของความสงบในสมาธินะ จะรู้เลยว่าความสุข สนุกสนานอย่างโลกโลกนะหาสาระอะไรไม่ได้อะ มันแค่หลงหลงบ้าบ้าไปเวลาแต่ละวันแต่ละวันเท่านั้นเอง นี่ถ้าเรา ไม่มีกำลังของสมาธิเลยนะใจไม่ได้อยากปฏิบัตินะ ใจมันก็หลงโลกง่ายมันเพลินกับโลก นะเรียกหลงในกาม หลงในกามก็ หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอะไรต่างๆแต่ถ้ามี จิตใจที่ฝึกสมาธิมาดี เราสัมผัสความสุขอีกชนิดหนึ่งนะความสุขของความสงบ เราจะเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา เราอยากปฏิบัติธรรม